ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แตนก็จะพาเพื่อนๆมาชมผักที่อยู่ในกระถาง แล้วก็ในแปลงในสวนเรานะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมและส่งกำลังแรงใจให้แตนค่ะ ก็หยุดมาหลายวันนะคะ เพราะว่าญาติสามีเขาป่วยค่ะ ก็เลยไปดูแลหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไปอีกค่ะ ก็เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ ที่ให้คีโมค่ะ ค่ะวันนี้แตนก็พามาชมนี่แหละค่ะ แปลงผักของแตนนะคะ ว่าตอนนี้ผักเราเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ หอมนี้ที่แตนถ่าย เอ่อ ทำคลิปไปว่าตัดยอดเขานะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะ อืม ก็ผักชีใบเลื่อยของเรายังเป็น ยังคงเป็นใบสีออกเหลืองๆอยู่นะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าขาดสารอาหารก็ไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอาปุ๋ยน้ำหมักของเรามาราดหน่อย ตรงนี้ก็เป็นผัก ผักกาด ผักสลัดนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหยวก มีคะน้า แล้วก็มะเขือนะคะ ก็ผักของเราตอนนี้ก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มะนาวแป้นดกพิเศษนะคะ ก็ต้นนี้เป็นต้นแรกที่เราซื้อมาปลูก ก็ออกลูกเยอะอยู่ค่ะ นะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นนี้ก็ประมาณสามปี มีนกมาเล่นน้ำด้วยค่ะ พอดีสายยางมันรั่วแถวนี้ รดน้ำต้นไม้สายยางมันรั่วนกเขาเลยมาอาบน้ำ นี่เป็นถั่วฝักยาว ก็การปลูกผักนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ทำตรงนั้นนิด ทำตรงนี้หน่อย แก้ตรงนั้นนิด แก้ตรงนี้หน่อยก็ ก็ได้แปลงผักที่ใหม่ขึ้นมานะคะ อันนั้นเป็น อ่า ตะข่าย ตะข่ายที่เขาเอาไว้ดักนกนะคะ แต่ไปซื้อจากร้าน ยี่สิบบาท ก็เอามาดัดแปลงเป็น อ่า หลังคาให้บวบมันเลื้อย แต่ปลูกบวบอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ให้บวบมันเลื้อยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นผักที่อยู่ในแปลงเนาะ ในสวนเรา ก็มาอัปเดตพืชผักต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองที่แต่บอกว่ามันจะไม่โต มันก็ไม่โตจริงๆค่ะ มันก็จะเหลืองแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ฟัก เห็นมีลูกอยู่ลูกหนึ่งแต่ก็คงไม่ได้กินเหลืองแล้วค่ะ นี่ผักบุ้งตัวนี้ก็เริ่มร่อยหรอนะคะ <laughs> ก็เก็บ แต่จะให้เพื่อนๆชม มะเขือยาวของแตนแตนภูมิใจมากเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆ กับการที่ได้เห็นมะเขือยาว มะเขือยาวลูกนี้นะคะ ก็ เออ เนี่ยค่ะ เป็นลูกแรกที่รู้สึกภูมิใจมากๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ตั้งแต่นิ้วเราลงมาเลยนะคะ ยาวมาถึงนี่ค่ะ กลางแขนเราเลยนะคะ อุ้ย ร่วงร่วง ภูมิใจ ดีใจสุดๆ เป็นลูกแรกที่ปลูกได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกิ่งตอนด้วย ก็รู้สึกภูมิใจ เพราะลูกอื่นที่เคยกินไปก็ประมาณเท่านี้เองนะคะ เล็กๆ แค่คืบเดียวเรา อันนี้ก็คืบกว่า คืบกว่า ก็ ถือว่าลูกใหญ่เหมือนตลาดเลยนะคะ ภูมิใจ ตรงนี้นะคะ ผักตรงนี้นะ ผักกาด ผักกาดตรงนี้ไม่งามเลยอ่ะ ใบเหลือง ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงใบเหลือง โอ้ เมื่อก่อนปลูกงามมากเลยนะ แตนปลูกอ่ะ เขียวงาม อันนี้เป็นกวางตุ้ง นี่ค่ะ มะเขือ ก็พาลัดเลาะดู แปลงผัก นี่ค่ะ อันนี้ก็ มะเขือกำลังโต กระเจี๊ยบก็กำลังขึ้น แตนจะมาอัปเดต ฟักทองด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากแล้ว กำลังเขียวแล้วค่ะ กำลังเขียวเข้มแล้วค่ะ นี่กำลังเขียวเข้ม ลูกใหญ่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูอีกผลนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลย นี่ค่ะ แต่เออไม่ใช่แตงสิ ฟักทอง ฟักทองของแตน อ่ะ ให้ดูแตงหน่อยก็ได้ อ่ะ แตง แตง นี่ค่ะ แตงกวา นี่ ฟักทอง ลูกที่สอง กำลังงาม พี่ข้าวโพด พี่ข้าวโพดก็กำลังงามนะคะ เมื่อวานบอกลูกชายว่าแม่ปลูกข้าวโพดให้หนู ลูกบอกว่า หนูไม่อยากกินแล้วแม่ ลูกบอกไม่อยากกินแล้วแม่ ไม่เป็นไรแม่กินเองได้ กำลังเลื้อย แตงกวาก็หลายลูกอยู่นะคะ ก็ แตงกวาหนึ่งซอง ก็อย่างที่บอกค่ะ ปลูกไปเลยค่ะ แตงกวา เพื่อนๆคะ เห็นอีกลูกหนึ่งนะคะ อันนี้แตนเด็ดยอดเขาด้วยนะคะ พอเขาออก พอเขาโตแตนก็จะเด็ดยอด เด็ดยอดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่า อ่า เราจะให้เขา ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรอะ ไม่ต้องมียอดไปเลี้ยงแล้วอะ ไม่ต้องไปเลี้ยงยอดอะค่ะ เลี้ยงเนี่ยค่ะ แตนตัดไว้ เนี่ย ไม่ต้องไปเลี้ยงยอดเขาแล้ว ให้เลี้ยงผลเขาแทน นะคะ แตนเด็ดทุกยอดเลยนะคะ ตอนนี้ที่มีลูก ภูมิใจ ภูมิใจ มีคนภูมิใจเหมือนแตนไหมคะ เดี๋ยวจะพามาชมอีก ฟักทองข้างรั้ว นี่อีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกนี้ก็จะได้กินค่ะ พอดีช่วงนี้ฝนตกแล้วแตนก็ไม่ค่อยมีเวลามาเข้าสวนก็ เนี่ยค่ะ เพิ่งจะมาเห็น เอ่อ มีแมลง ตอนนี้พอมีดอกเยอะๆ แมลงมันมาตอมให้เราเนาะ ก็ดีไป เพราะครั้งที่แล้วแตนช่วยผสมเกสร เราก็กลัวมันจะไม่ติด แต่วันนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ติดแล้ว ลูกที่สาม นะคะ ตอนนี้ก็พามาดูฟักทองข้างรั้ว วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตผักนะคะ พืชผักของเราเนาะ ก็เดี๋ยวพอเสร็จจากลงคลิปแล้วเดี๋ยวแตงก็จะต้องไปเฝ้า น้าสามีที่โรงพยาบาล พอตกบ่ายก็ต้องมารับ เด็กน้อยกลับบ้าน เรียนซัมเมอร์ คุณครูเปิดเรียนให้ เปิด เปิดให้เรียนแค่สิบกว่าวันก่อนเด็กเปิดเทอมนะคะ วันที่หนึ่งเด็กก็เปิดเทอมแล้วเนาะ ลูกแตนก็อสามอยู่อสามก็ได้เรียนทุกวันนะคะ ก็มีบางโรงเรียนที่เขาเรียน วันเว้นวันเนาะ เดี๋ยวต้องมาตัดใบหน่อไม้ฝรั่งหน่อย พาเพื่อนมาดูหน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนะคะ วันก่อนแตนก็เด็ดไปแล้วเนาะ คลิปคราวที่แล้วแตนก็เด็ดเก็บผักไปแล้วเนาะ นี่ออกอีกแล้วเนี่ย ข้างในก็ยังมี เนี่ย เนี่ย หน่อเนี่ย แล้วก็หน่อนี้นะคะ มาอีกแล้ว เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ นี่ แต่ว่าเที่ยวนี้แตนจะปล่อยให้เขาโตแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มเพาะ หน่อไม้ฝรั่งคราวที่แล้วที่เราเก็บยอดเอ่อเก็บเม็ดเขาไว้ทำพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแตนจะเพาะละ เดี๋ยวเราต้องทำแปลงใหม่ เพราะว่าหน่อไม้หน่อไม้เนี่ยต้องต้องทำเยอะๆถึงจะได้กินหน่อเยอะๆนะคะ อันนี้ต้องถือว่าน้อยไป อันนี้แค่ซองเดียวที่แตนปลูก ค่ะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมและติดตามเอ่อ ส่วนเพื่อนใหม่ๆนะคะ ก็ กดกระดิ่งไว้เลยเลยนะคะ เดี๋ยว ไม่ต้องฝากช่องไม่ต้องอะไรนะ แค่คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราจะตามไปคอมเมนต์อะไรก็ได้ค่ะ แต่อย่าบวกหนึ่งบวกสองหรืออะไรก็ที่บ่งบอกว่าเรามาแลกซับนะคะ เราคอมเมนต์อะไรก็ได้ แต่อย่าอย่าคอมเมนต์กับการ แลกซับนะคะ เราจะรู้กันเองนะคะ เรื่อง เอ่อคนที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราเราจะรู้กันเองนะคะ เราจะรู้อัตโนมัติเลยค่ะ เพราะคนที่ทำช่องใหม่ๆก็ อยากได้เพื่อนอยากได้คนติดตามนะคะ เราเข้าใจนะคะ เพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ